าวลาวที่ฮักสาวไทย อยากให้น้องไว้ใจ หากเพียงเจ้าผู้เดียวจะฮักแบบนี้และตลอดไปและอยากให้เจ้านั้นฟังเอาไว้ ฮักทั้งใจและกาย ถึงหน้าตาบ่ดีแต่อ้ายคนนี้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเพลงนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง เพลงของน้อง SERTH นะคะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เองนะคะ นั่นก็คือเพลงรักได้ไหมพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเพลงนี้นะคะ จะเพราะจะซึ้งแล้วก็จะสนุกแค่ไหน แล้วก็จะได้ข้อคิดและทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ ไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ รักได้ไหมนะคะ ไปกันค่ะ เสียงเพลงมาเลยนะคะ
อ้ายเป็นบ่าวลาวที่ฮักสาวไทย อยากให้น้องไว้ใจ หากเพียงเจ้าผู้เดียวจะฮักแบบนี้และตลอดไปและอยากให้เจ้านั้นฟังเอาไว้
ว้า
ฮักทั้งใจและกาย
ว
ถึงหน้าตาบ่ดีแต่อ้ายคนนี้บ่อันตรา
ให้น้องคนนี้เชื่อใจได้ไงล่ะ
ย
น้องเป็นสาวฝั่งไทยไม่ต้องปากหวานทำไม่จริงใจ
ให้แม่มาขอนะคะ
รักแล้วก็จากไป ถ้ารักน้องจริงให้แม่มาขอ พี่จะกล้าไหมน้อยอย่าปล่อยให้น้องคนนี้ต้องรอ รีบเอาผู้ใหญ่มาขอ
ฮักเดียวใจเดียวก็มีแต่อ้ายนี่แหละ น้องมาฟังกันแน่ก็ฮักน้องจริงและก็จะพร้อมแต่งอ้ายมักเจ้าแฮงได้โปรดหับเอาผู้บ่าวฝั่งลาวแน่โอ้แม่แก้มแดงบ่ต้องกังวลบ่มีไผมาแซงหยุดที่เจ้าเลย
ถ้าพี่รักจริงตัวหนูก็พร้อมจริงใจ น้องก็อยากมีคู่ผู้บ่าวฝั่งลาวและสาวไทย
สัญญานะคะ
แต่พี่ต้องสัญญาว่าพี่จะไม่มีใคร จะรักแต่น้องคนเดียวแล้วก็ให้รักตลอดไป มีตัวน้องแล้วห้ามพี่ไปมีคนอื่น ให้มาอยู่ข้างกันและบอกฝันดีในทุกคืน มานั่งดูดาวด้วยกันและก็โทรหาในยามตี นอยากให้ความรักของเรามีกันและกันในทุกคืน
อ้ายมันมีแต่ตัวแต่อ้ายคนนี้ก็ฮักแท้ รอถ้าอ้ายอีกปีบ่นานคนดีสิไปแต่ เจ้าอย่าน้อยใจให้อ้นเอาไว้แม่คำแพงหาเงินได้เมื่อใดสิบอกอีแม่ไปขอแต่ ฮักแต่น้องคนเดียวคนอื่นจะบ่เกี่ยว แม่สาวๆจะหลายแต่อ้ายบ่เคยเลี้ยว หน้าตาอ้ายบ่ดีแต่อ้ายก็คนดี แก้มอ้วนๆของนางให้อ้ายจุบอีกที ตัวของเจ้าอยู่ไกลแต่ใจของเฮามันอยู่ไกล ขอวอนให้สายลมฝากความคิดถึงให้พาไป อ้ายจะบ่เปลี่ยนแปลงจะหังคำแพงและห่วงใย น้ำมียามเปลี่ยนสีแต่อ้ายคนนี้บ่เปลี่ยนใจ
มีตัวน้องแล้วห้ามพี่ไปมีคนอื่นให้มาอยู่ข้างกันและบอกฝันดีในทุกคืนมานั่งดูดาวด้วยกันและก็โทรหาในยามตื่นอยากให้ความรักของเรามีกันและกันในทุกคืนเคยเป็นบ่าวลาวแต่น้องสาวไทยอยากให้อายไว้ใจ หากเพียงอายผู้เดียวจะหักแบบนี้และตลอดไปอยากให้เธอนั้นฟังเอาไว้ หักทั้งใจและกายถึงหน้าตาไม่ดีแต่น้องคนนี้บ่อันตรา
อ้ายเป็นบ่าวลาวที่ฮักสาวไทยอยากให้น้องไว้ใจ
ย
หากเพียงเจ้าผู้เดียวจะฮักแบบนี้และตลอดไปและอยากให้เจ้านั้นฟังเอาไว้ ฮักทั้งใจและกาย
น้องเป็นสาวไทยค่ะ
ถึงหน้าตาบ่ดีแต่อ้ายคนนี้บ่อันตรายอ้ายเป็นบ่าวลาวที่ฮักสาวไทยอยากให้น้องไว้ใจ หากเพียงเจ้าผู้เดียวจะฮักแบบนี้และตลอดไปและอยากให้เจ้านั้นฟังเอาไว้ ฮักทั้งใจและกายถึงหน้าตาบ่ดีแต่อ้ายคนนี้บ่อันตรายเป็นบ่าวลาวที่ฮักสาวไทย
เคยเป็นบ่าวลาวแต่น้องสาวไทยอยากให้อายไว้ใจ
อยากให้น้องไว้ใจ หากเพียงเจ้าผู้เดียวจะฮักแบบนี้และตลอดไปและอยากให้เจ้านั้นฟังเอาไว้
หากเพียงอายผู้เดียวจะหักแบบนี้และตลอดไปอยากให้เธอนั้นฟังเอาไว้ หักทั้งใจและกาย
ฮักทั้งใจและกาย ถึงหน้าตาบ่ดีแต่อ้ายคนนี้บ่อันตราย
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่น้องคนนี้บ่อันตรา ย
เพราะมากเลยค่ะ รักได้ไหมนะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้อง SERTH นะคะ อ่าก็ฝากติดตามผลงานน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ช่องของน้อง SERTH เลยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ก็ด้านบนนี้เลยนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะเจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจนนี่นะคะ หรือว่ายังไม่ได้เข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ reaction เพลงต่างๆนะคะ ในช่องทางของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่นั่นเองค่ะ วันนี้หากคลิปนี้วิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ เจนนี่ต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ ช้าหน่อยต้องขอโทษขออภัยค่ะ แต่ก็จะพยายาม reaction ให้นะคะ วันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ เจนนี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอ่าให้ดีนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
แต่น้องสาวได้อยากให้อายไว้ใจ หากเพียงอายผู้เดียวจากแบบนี้และตลอดไปอยากให้เธอนั้นฟังเอาไว้ หากทั้งใจและกาย ถึงหน้าตาไม่ดีแต่น้องคนนี้บ่อันตราย